านให้ท่านหนึ่งเล่มเท่านั้น นะครับ นะครับขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหน้าพระลานนะครับแถวที่เลยไปก็ขอความกรุณาท่านได้เว้นระยะห่างแมสนะครับท่านกำนัน ธนกรปัญญาชนได้มาแจ้งนะครับว่า นะครับในระหว่างที่เดินไปนะครับหยิบได้นะครับ เหลือไว้ให้คนข้างหลังได้ดื่มได้กินด้วยนะครับ จำกัดนะครับโดยคุณสมศรีศิรวัฒนา ระหว่างบุคคลด้วยนะครับอย่าใกล้ชิดกันมาก นะครับอย่าใกล้ชิดกันมาก นะครับเจ้าหน้าที่คัดกรองนะครับทางด้านถึงนะครับไม่ใช่ว่าบริษัทของเรา จะจู้จี้นะครับแต่เรามีความจำเป็นที่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใครติดเชื้อโรคบ้าง ก็ประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านให้ทราบนะถ้า ครบ สองพัน ครัวเรือนแล้วเราก็จะหยุดแจกนะครับและ
จำนวนสามสิบตันให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหน้าลานจำนวน สองพัน ครัวเรือนที่พ่อแม่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนจาก วิกฤตครั้งนี้ กับผมในนาม
ทางบริษัทได้จัดเตรียมห้องน้ำสำหรับท่านที่จะ หลายๆชุดนะครับเราอยากจะ เราอยากจะแบ่งปัน นะครับขอประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องครับโดยคุณอธิพัฒน์อริยพิทักษ์เดชาคุณเบญจรัตน์คุณวิจิตรพิจิตรนะครับพร้อมด้วยคุณแม่บุญส่งแต้ลิ้มและ
วัดต้องถอยหลังหน่อยครับ
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเต็นท์นะครับ กีดขวางการจราจรนะครับ ครับขอความกรุณาเว้นระยะห่างนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เว้นระยะห่างตามจุดมาร์คที่เราได้จัดเอาไว้ด้วยนะครับ ครับขอความกรุณาพี่น้องประชาชนที่มาร่วมรับแจกข้าวสาร นะครับ ที่มาร่วมรับแจกข้าวสารนะครับสวมแล้วนะครับเราจะทำการประทับตาว่าท่านได้รับข้าวสารไปแล้วแล้วก็มอบคูปองให้หนึ่งใบ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ปลายแถวที่ตากแดดอยู่จะได้ไม่ร้อน อาชีพประกอบสัมมาอาชีพนะครับด้วยความวิริยะอุตสาหะเหน็ดเหนื่อยนะครับ เจ้าของบริษัทคุณเบญจรัตน์คุณวิจิตรพิธีก็ดีนะครับพร้อมด้วยครอบครัว กว่าจะ ประกอบสัมมาอาชีพด้วยความวิริยะอุตสาหะผมจำไม่ผิดนะครับเป็นสิบสิบตัน นะครับ น้ำหนักข้าวสารเป็นสิบสิบตันนะครับปีหนึ่งที่แจกให้กับพี่น้อง